สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มาเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็วันนี้นะผมจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากจะเป็นดาว TikTok ง่ายๆนะผมก็ลองมาใช้วิธีนี้ดูได้นะผมก็ทำตามผมก็เลยนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่มุมด้านขวามือด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะผมสมัครสมาชิกฟรีนะฮะกรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งได้เลยนะครับผมแต่วันนี้ผมก็จะเข้าไปที่รหัสของผมเลยนะครับผมก็นี่นะครับผมเวลาเข้ามาที่หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตัวบริการและก็ตัวหมวดหมู่จะอยู่ด้านล่างนะฮะ ก็เลื่อนมาที่หมวดหมู่และบริการได้เลยนะผมวันนี้ผมก็จะมาเลือกของ TikTok นะครับผมก็เอาเป็นบริการแนะนำนะผมหมวดหมู่ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็ให้เรามาเลือกตรงบริการได้เลยนะผมเราก็จะปั๊มเป็นอันนี้ครับผมผู้ติดตามนะฮะ ก็เลือกปั๊มผู้ติดตามได้เลยนะผม หลังจากที่เราเลือกแล้วนะผมก็ให้เราไปที่ TikTok ที่เราใช้งานได้เลยนะฮะ นี่ครับผมผมก็จะเข้ามาใช้ TikTok อันนี้นะผมหลังจากที่เราใช้นะผมเราต้องตั้งค่านะผมของ TikTok เราให้เป็นสาธารณะด้วยนะผม นี่ครับผมกดคัดลอกนะฮะลิงก์โปรไฟล์ของเรานะผมไปเลยนะฮะ แล้วก็นำมาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้เลยนะผม แล้วก็ปริมาณนะผมก็คือจำนวนผู้ติดตามที่เราจะที่เราจะใช้นะครับผมว่าเราจะใช้กี่คนนะฮะเราก็เลือกกันตรงนี้ได้เลยนะครับผม ผมก็จะใช้ประมาณสัก ห้าร้อยแล้วกันนะผมก็ห้าร้อยผู้ติดตามนะผมใช้ค่าบริการแค่เพียงหนึ่งร้อยสิบสองบาทเท่านั้นนะผมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ หลังจากที่เรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับผมสำหรับการปั๊มผู้ติดตามนะฮะก็ตัวหน้าของ TikTok ของผมก็เป็น TikTok ใหม่เลยนะผมยังไม่มีผู้ติดตามยังไม่ได้ติดตามใครแล้วก็ยังไม่มีใครถูกใจวิดีโอวิดีโออะไรยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผม ก็ลองมาดูกันนะผมว่าจะสามารถขึ้นได้ดีจริงๆไหมครับผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะแต่ว่าผมบอกไว้เลยนะผมว่าโปรแกรมนี้นะในช่วงนี้คือกำลังบูมมากๆนะผมเพราะว่ารวดเร็วทันใจนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากจะเช็คความถูกต้องนะผมของตัวโปรแกรมที่เราสั่งซื้อไปนะให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะผมแล้วก็ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะฮะ นี่นะครับผมเราก็มาเช็คกันตรงนี้ได้นะผมก็จะมีเนี่ยผม ไอ ดี นี่ก็คือเลขออเดอร์ของเรานะผมเราสามารถเอาเลขออเดอร์ไปทักถามกับแอดมินได้นะในกรณีที่เราไม่รู้อะไรนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาดูนี่ครับผมค่าบริการนะฮะแล้วก็มาดูนี่ครับผมหมวดหมู่ที่เราใช้นะผมว่าเราถูกต้องไหมอะไรไหมนะผมตอนนี้ก็สถานะก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะผม นี่ฮะรอดำเนินการอยู่นะผมถ้าเกิดว่าเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นเสร็จสมบูรณ์อย่างนี้นะฮะ ตัวโปรแกรมนี้นะผมก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่ เอ ไอ นะผมของตัวแพลตฟอร์มจับไม่ได้นะผมมันก็จะค่อยๆไหลของมันไปเรื่อยๆนะผมถ้าเกิดถึงขั้นตอนนี้แล้วเราก็ต้องรอกันสักครู่หนึ่งนะฮะนี่ครับผมผู้ติดตามก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะผมหลังจากที่เรารีนะฮะ ก็จะมีคนมาติดตามเรากันจริงๆนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ คือเราสามารถติดตามกลับได้นะผมทุกคนนะฮะ ค่อนข้างเนียนนะผมสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ต้องการความน่า อยากจะเป็นดาว TikTok กันง่ายๆนะผมเป็นไงครับแป๊บเดียวก็ขึ้นมาสี่ร้อยแล้วนะผมใช้เวลารวดเร็วมากๆเลยนะผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะ ห้าร้อยสิบเข้าไปแล้วนะผมผู้ติดตามนะตอนนี้ นี่เลยฮะ ก็เป็นตัวโปรแกรมที่น่าใช้มากๆเลยนะผมสำหรับผมก็แนะนำเลยนะผมติดตาม TikTok นะผมตอนนี้นะใช้งานรวดเร็วนะผมแล้วก็ใช้งานดีมากๆเลยนะผม นี่นะผม TikTok มาใหม่เลยนะผมยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะฮะก็มีผู้ติดตามห้าร้อยสิบคนแล้วนะผมง่ายๆกันแค่นี้เลยนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจใช้ตัวโปรแกรมนะผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ